สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับร้านชัยโทรทัศน์นะคะ มาติดตั้งและก็บริการส่งสินค้าให้กับหอพักค่ะ พิมพ์ตะวันค่ะ ที่อำเภอศีขรภูมินะคะ ก็จะมีแอร์ ทีวี ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ติดตั้งทั้งแอร์แล้วก็ทีวีค่ะ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังยกสินค้านะคะ จัดส่งให้กับลูกค้าค่ะ ต่อไปนะคะ ช่างก็จะมีการนะคะ เช็ควัดนะคะแอร์เป็นคอมเพรสเซอร์นะคะ ของแบรนด์ชาร์ปไทยค่ะ ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นเช็คแล้วก็ แกะกล่องของนะคะ แฟนคอยของแบรนด์ชาร์ปไทยค่ะ มาดูบรรยากาศรอบๆของหอพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ที วี ของแบรนด์ Samsung ค่ะ ขนาด สี่สิบสาม นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ค่ะ บรรยากาศน่าพักมากๆเลยนะคะ ที่หอพักพิมพ์ตะวันค่ะ ต่อไปช่างของเราก็จะมีการวัดระดับนะคะ เพื่อจะติดตั้งแอร์ค่ะ เป็นขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรามาดูช่างติดตั้งแอร์กันนะคะ ช่างของเรานะคะมีการอบรมนะคะ ทุกปีค่ะ เกี่ยวกับแอร์นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเตรียมจะติดตั้งนะคะ คอมเพรสเซอร์นะคะ หรือว่าคอยล์ร้อนนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการติดตั้งแอร์นะคะ ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ของแบรนด์ชาร์ปไทยค่ะ สนใจติดต่อกับร้านชัยได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เรามาดูช่างของร้านชัยค่ะ กำลังจะติดตั้งค่ะ ขาแขวนทีวีนะคะ เป็นแบบติดผนังค่ะ มีการวัดระดับแล้วก็เตรียมนะคะ อุปกรณ์ค่ะ ติดตั้งขาแขวนนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการนะคะ เอา แอล อี ดี ที วี ติดกับผนังค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้ง แอล อี ดี ที วี ของร้านชัยโทรทัศน์เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปการส่งตู้เย็นของร้านชัยโทรทัศน์ก็จะมีการแกะกล่องนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยค่ะ ของตู้เย็นก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณคอฟค่ะ เจ้าของหอพักพิมพ์ตะวันค่ะ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่วางใจใช้บริการร้านชัยโทรทัศน์ค่ะ